สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์นะคะ ท่านใดก็ตามนะคะที่เข้ามาดูดวงในคลิปของเอ๋นะคะ เอ๋อยากจะขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ แบบมีค่าครูก็ให้ไลน์มาสอบถามค่าครูได้นะคะ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปการเลือกเลขไพ่ทำนายดวง เราจะมาทำนายดวงกันในหัวข้อว่าในอนาคต ในอนาคต ฉันจะสามารถหาเงินก้อน มาใช้หนี้ได้ไหม ในอนาคตเนี่ยจะสามารถหาเงินก้อนโตมาใช้หนี้ได้ไหมนะคะ ก็จะใช้เป็นไพ่ออราเคิลนะคะ เป็นไพ่ออราเคิลต่างประเทศนะคะ แล้วก็ไพ่ออราเคิลของคนไทยค่ะ ก็ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงก็ให้ไลน์มานะคะ ที่เอทารอสองสี่ค่ะ ก็ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ เวสองสองสี่สี่ คำค้นคือคำว่าออนมณีจันทร์ ออ่างรอเรือ มอม้า นอเนน สระอีจอจาน ไม่หันอากาศ นอหนู ทอทหารรอเรือกลัน คำว่าออนมณีจันทร์เป็นคำค้นใน Google ใน Facebook แล้วก็ในแอปพลิเคชัน YouTube นะคะ ก็มีด้วยกันหกกองนะคะ ว่าพระคาถาตามเอ๋นะคะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอบูชาครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์นะคะ และยิปซี ข้าพเจ้าขอให้คำทำนายนี้นะคะ ออกมาแม่นยำและชัดเจนที่สุดนะคะ ให้ท่านตั้งสมาธิแล้วก็เลือกมาเลยค่ะ หนึ่งกอง มาเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ Let's go and flow นะคะ เป็นไล่เป็นไพ่สายรุ้งแห่งความหวังนะคะ อันนี้เป็นไพ่ดาวพฤหัสนะคะ แทนครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้ก็เป็นไพ่นะคะ แทนครูบาอาจารย์ ทนายความ ข้าราชการ พ่อตาแม่ยายนะคะ ก็คำตอบก็คือว่า สำหรับท่านที่เลือกไพ่นะคะ ทีมทีมหมายเลขหนึ่งอ่ะสำหรับท่านที่เลือกไพ่ทีมหมายเลขหนึ่งเนี่ย ท่านจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากผู้ใหญ่ อาจจะเป็นข้าราชการระดับสูงหมอนายแพทย์ เป็นเจ้านาย เป็นเจ้านาย เป็นพ่อตาแม่ยาย เป็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าท่านเคารพ แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็คือว่าให้ลุยเลยค่ะ ท่านสามารถทำงานหาเงินมาใช้หนี้ได้ อาจจะ อาจจะไม่ได้ ถึงกับแบบมันก็เหมือนคนเล่นชิงช้าไง ก็คือไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ ก็คือมันอาจจะเออใช้เวลา มันอาจจะใช้เวลาประมาณปีนึงอะค่ะ ใช้เวลาไม่เกินปีนึงอะค่ะ ก็ใช้เวลาไม่นานมากนะคะ มาดูทีมที่สองนะคะ ชาวทีมที่สองเนี่ยนะคะ ได้ไพ่ ราหูถูกพระอาทิตย์อม ได้ไพ่ราหู ดาวอังคารพระอาทิตย์ ก็จะเกี่ยวกับถูกฟ้องร้องนะคะ จะมีคดีความค่ะ ไพ่ราหูถูกพระอาทิตย์อมเนี่ยหมายถึงกรรมเก่าที่เป็นไพ่ใบนี้หมายถึงกรรมเก่านะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ก็จะเกี่ยวกับคดีความ ส่วนไพ่อันนี้ก็คือว่า ท่านจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนหลายคนน่ะ เป็นความหวังอันลิบหลี่มาก เหมือนแสงตะเกียงในยามค่ำคืนน่ะ ถ้าถามว่าเออชาวกองที่สองเนี่ยบริบทก็คือว่าต้องใช้ระยะเวลา ต้องใช้ระยะเวลานาน หรืออาจจะไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้ เพราะว่าแสงแสงตะเกียงนะคะ จากพวกเอลฟ์เนี่ย มันเป็นอะไรที่ว่ามันลิบหลี่มาก แล้วก็ไพ่ขึ้นว่า จะถูกฟ้องร้องสำหรับท่านที่เลือกไพ่ทีมที่สองเนี่ยแปลว่าจะถูกฟ้องร้องอาจจะถูก ยึดทรัพย์ตามมานะคะถูกฟ้องร้องถูกยึดทรัพย์ตามมาความหวังเนี่ยมันเหมือนกับว่า เออเป็นแสงเป็นแสงในหน้าเป็นแสงจิ้งหรีดเหมือนแสงจิ้งหรีด เหมือนตัวจิ้งหรีดมันเปล่งแสงในความมืดอ่ะ เหมือนความหวังมันลิบหลี่มากอะค่ะ คือแทบจะเป็นไปไม่ได้อะค่ะ มาดูทีมที่สามกันนะคะ ทีมที่สามเนี่ยถูกทอดทิ้งนะคะเป็นไพ่ นกเพนกวินสีขาวนะคะถูกเพื่อนร่วม เอ่อฝูงเนี่ยมันทิ้งหรือให้ใช้ภาษาไทยก็คือ พอจนแล้วเพื่อนทิ้งอ่ะเหมือนหมาหัวเน่าเหมือนหมาหัวเน่าพอจนแล้วเพื่อนทิ้ง ให้ระวังถูกเจ้าหนี้ตามทวงหนี้ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับถ้าคุณไปติดหนี้บ่อน ไปติดหนี้พนันบอลพนันบอลบ่อนคาสิโน อะไรแบบเนี้ยหรือติดหนี้ค่าของอ่ะคุณจะโดนตามทำร้ายได้นะ คุณจะถูกข่มขู่อ่ะจากคนที่มีอายุมากกว่า จะถูกข่มขู่ด้วยอ่ะ อาจจะถูกทำร้ายด้วยถูกข่มขู่ด้วยอ่ะในท้ายที่สุดเนี่ยเหมือนกับว่าคุณถูกทอดทิ้งอ่ะ เหมือนกับว่าพ่อแม่พ่อแม่ญาติพี่น้องพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอ่ะคือเขาไม่เอากับคุณแล้วอ่ะเหมือนคุณสร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัวไปก่อเรื่องก่อราวไปไปสร้างหนี้สร้างสินไปเข้าบ่อนไปทำให้เขาเดือดร้อนอ่ะเขาก็เลยแบบเหมือนเดินหนีอะค่ะ เหมือนกับว่าไพ่กองที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าถูกทอดทิ้งอะค่ะ มาดูกองที่สี่นะคะ กองที่สี่นี่ได้ไพ่ดีมากเลยนะอันนี้เป็นไพ่นะคะมหาเสน่ห์นะคะมีผู้ใหญ่เนี่ยมาชอบและอันนี้ก็คือเป็นไพ่ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีผู้ใหญ่ให้เงินแล้วก็ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่เหมือนกับว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านด้วย ก็เหมือนกับว่าสำหรับเรื่องหนี้สินเนี่ยคือตัวคุณน่ะจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรู้จักอาจอาจจะเป็นคนรู้จักคุณน่ะที่ว่าช่วยเหลือคุณเป็นเพื่อนบ้านก็ได้นะเป็นเพื่อนบ้านก็ได้เพื่อนในที่ทำงานเพื่อนบ้านเพื่อนเก่าแล้วก็จะได้รับความช่วยเหลือจากพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่เจ้านายและที่สำคัญเนี่ยไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่ได้มาโดยเสน่หานะ ได้เงินมาได้ได้เงินมาโดยเสน่หาเงินที่ได้มาโดยเสน่หานั่นก็คือ มีคนมาหลงรักคุณแล้วเขาให้เงินคุณไปใช้หนี้อ่ะมีผู้ชายมาหลงรักคุณแล้วเขารู้ว่าคุณน่ะติดหนี้บัตรเครดิตอยู่สี่หมื่นเขาก็ให้เงินให้เงินคุณมาเลยอ่ะ ห้าหมื่นให้คุณเอาเงินมาใช้หนี้แล้วที่เหลือก็เอาไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ท่านที่เลือกไพ่กองที่สี่เนี่ยแปลได้ว่ามีเกณฑ์ได้เงินโดยเสน่หาจากเพศตรงข้ามที่มาติดพันอาจจะเป็นเอ่อคนแก่ก็ได้เป็น หนี้สินเนี่ยก็คือต้องใช้เวลานะคะในการใช้หนี้ก็สามารถใช้หนี้หมดได้ค่ะ มาดูไพ่กองที่ห้ากันนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ห้าเนี่ยท่านจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากเพื่อนเก่า เป็นเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วเลยแล้วท่านน่ะจะได้เงินจากการนำสมบัติไปขายไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับว่าอาจจะเอาของเก่าไปขายอ่ะเช่น พระเครื่องเอาพระสมเด็จ เอาพระเครื่องพระกุเก่าๆไปปล่อยแล้วได้เงินมาเยอะ ท่านจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะไพ่ใบนี้คือว่าให้เชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์ให้เชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์ของท่าน ท่านจะประสบความสำเร็จค่ะให้ขอแค่เชื่อเซนส์เชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์ที่ตัวเองมีเนี่ย ให้ลางสังหรณ์ให้เซนส์สัมผัสให้ลางสังหรณ์ให้ญาณพิเศษของท่านเนี่ยนำทางไปเหมือนกับพวกเอ่อหมอดูร่างทรงเนี่ยใช้พลังจิตใช้พลังจิตใช้เซนส์สัมผัสใช้ญาณวิเศษนำทางในการแก้ปัญหาแล้วก็จะได้เงินจะได้เงินก้อนโตมาจากเซนส์สัมผัสญาณพิเศษ หรืออาจจะได้เงินมาจากการเล่นหุ้นการเล่นหุ้นการซื้อหวยซื้อสลากออมสินก็ได้นะคะเขาเรียกได้เงินมาจากเซนส์พิเศษของตัวเองอะค่ะ มาดูกองสุดท้ายกันนะคะ สำหรับกองที่หกเนี่ยนะคะท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากคนต่างชาตินะมีเกณฑ์ได้เงินจากเอ่อจริงๆไพ่มันขึ้นไม่ค่อยดีนะไพ่มันขึ้นประมาณว่าเหมือนคุณจะได้เงินมาจากพวก งานผิดกฎหมายอ่ะเพราะว่าไพ่ใบนี้จะเป็นพวกเอ่อธุรกิจสีเทา ได้เงินมาจากธุรกิจสีเทา เช่น บ่อนคาสิโน บ่อนในปอยเปต ได้เงินมาจากการขายเทปผีซีดีเถื่อน กระเป๋าแบรนด์เนมเถื่อน หลุยส์วิตตองปลอมอะไรแบบนี้ มีคนที่เลือกไพ่ชุดเบอร์หกเนี่ย จะได้เงินจากคนต่างชาติ แล้วก็อาจจะได้เงินจากธุรกิจสีเทานะคะ Clear นะคะ Clear the fog ก็คือว่าเมื่อเมฆหมอกจางไปนะคะ ท่านก็จะเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้น ตอนนี้มันเหมือนกับว่ารอบๆตัวของท่านเนี่ย มันเหมือนกับว่ารอบๆตัวของคุณเนี่ย มีม่านหมอกเต็มไปหมดเลยนะคะ เหมือนฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ด้านอ่ะ คุณมืดแปดด้านเลยนะ คุณไม่สามารถหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองได้ มองไปทางไหนก็มืดไปหมด มองไปทางซ้ายก็หมอก มองไปทางขวาก็หมอก มองไปข้างบนก็หมอก ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณต้องอยู่นิ่งๆนะคะ สองเดือนน่ะ ให้คุณเนี่ยเก็บเงินสะสมเงินให้ประหยัดให้มากที่สุด ให้ใช้เงินประหยัดให้มากที่สุด เมื่อมีคนน่ะส่งเงินมาให้ หรือรัฐบาลส่งเงินเยียวยา ห้าพัน มาให้เนี่ย ให้ใช้เงินอย่างประหยัดและพยายามสะสมเงินให้มากที่สุด เมื่อหมอกมันสลายไปนะคะ เมื่อเมฆหมอกมันสลายไปเนี่ย คุณ คุณน่ะถึงจะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะคะ เมื่อเมฆหมอกสลายลงท่านจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะเห็นคนโบกมือ เมื่อเมฆหมอกนะคะ เมื่อเมฆหมอกมันบังตา ท่านไม่สามารถหาทางแก้ปัญหาได้ แต่เมื่อเมฆหมอกมันจางไป ท่านจะเห็นคนโบกมือเรียก เห็นคนให้ความช่วยเหลือ เห็นลู่ทางในการหาเงินค่ะ แต่ไพ่ชุดนี้มันจะขึ้นว่า คือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากธุรกิจสีเทานะ แล้วก็เงินจากคนต่างชาติด้วย แน่นอนเลยค่ะ หมอนวด สาวนั่งดิ้งโสเพณี จับแขกอะไรแบบนี้ พวกสาวคาราโอเกะด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกนำเข้า นำสินค้าจากเมืองจีนมาขายเมืองไทย นำสินค้าถูกๆจากเขมรมาขายในไทย แล้วก็ของพวกแบบกระเป๋าหลุยส์วิตตอง กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ จากซัวเถา กระเป๋ากระเป๋าก๊อปอะไรแบบนี้ ท่านที่เลือกไพ่กองที่หกเนี่ย ท่านอาจจะได้เงินจากการขายของเก๊อะขายเทปผีซีดีเถื่อน กระเป๋าปลอม สินค้าราคาถูกจากเมืองจีน รับมา ห้าสิบ บาท เอามาขาย สามร้อย บาทอะไรแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ